นี่ครับ
ตัดก็ไม่ไป
ในเมื่อมีไฟลุกขึ้นแดงจ้า นี่ครับ
ตัดก็ไม่น้ำเลย ครับ
ติดแล้วติดแล้วไฟติดแล้ว
ไม่นี่
นี่สองเตาอันนี้นึ่งข้าวเหรอหรือว่าหุงข้าว
สักอย่าง
อะไรนะครับ อ๋อ จุดไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับผมจะตัดก็ไม่เด้อ
หน้าที่จุดไฟอย่างเดียว ว้าวอันนี้เมนูอะไรครับ
ไก่ทอด
เมนู ไก่ชุบแป้งทอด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 
ไก่ชุบแป้งทอด
โอ้นี่อันนี้ข้าวนี่แช่นานแล้วใช่ไหม
ไม่แช่นานแล้วเดียวค่ะ
โอ้
แช่เมื่อกี้
มันจะสุกเมื่อไหร่นี่ อันนี้ชุบแป้งเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วรอทอดใช่ไหมลูก
ใช่
ของหวานอันนี้สาคูใช่ไหมครับ สาคูขาวจั๊วะเลย มันจะกินได้ไหมน้ำฝน กินได้ใช่ไหม
ได้ มันไม่ใช่ปุ๋ย
มันไม่ใช่ปุ๋ย <laughs> ครูก็ยังไม่ทันคิดแต่เธอคิดว่าเป็นเม็ดปุ๋ยแล้วเหรอ
ครับ ข้างหน้าผมดำด้วย
โอ้อันนี้หุงข้าวเหรอคะ อ๋ออันนี้ต้มสาคู เอาแบบนี้เลยเหรอ ดูสูตรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ได้ละได้ละได้ละ
ใส่ได้เลย ใส่ประมาณ3 ชิ้นทีละน้อยนะใส่เยอะมาได้ช่วยกันถือระวังมากำดีๆกว่าความ
ถือสองมือลูก
มือไปบีมด่ะมันจะกิน
ก็หาที่ตักมาหาทัพพีมาสิลูก โอ้โอ้ โอ้โห
เอาลงตามๆมันต้องปล่อยมันกระเด็นมันจะกระเด็นตอนที่หนูอย่าโจนนั่นนะเดี๋ยวโจน
เอาลงตามๆวางตามๆลูกวางตาม
วางตามๆมันตีกระเด็นเบาๆอีกหนึ่งชิ้นพอแล้วนะ มันจะเยอะ
มันน่าวางเลยครับจ้ามาก่อน
นี่
ครับจะนึ่งข้าวจะได้
ก็หาวิธีแก้ไขครับ
คุณแม่ของคุณจ๊อบ โอ้ย